เรียนทำความทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้เรามาเจอครู
ปุ๋ย
ในวิชา
วิทยาศาสตร์
เก่งมากค่ะ วันนี้เรามาเจอกับครูอุ๋ยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรนะนะคะ เรามาดูกัน นักเรียนเห็นหน้าห้องเรียนเราไหมคะ มีทั้งเพลงมีทั้งสื่ออยู่ เราจะเรียนอะไรใครจะตอบได้บ้าง ตอนนี้เรายังไม่รู้อ่ะตอนนี้ให้นักเรียนทุกคนตื่นตื่นกันก่อนเช้ามายืนขึ้นค่ะยืนขึ้นก่อนเราจะมาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์กันก่อนนะคะ พร้อมแล้วทั้งหมดแถวตรงไป อ่าช้างกับเป็นช้าง อ่าทำท่าช้างด้วยไปเก่งมากเป็นช้างเร็วร้องเพลงด้วยน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันโตไม่เบาจมูกยาวๆหวานงวงสีคิ้วแต่งวงหวานงามีหูมีตาหางยาวอ่าร้องเพลงร้องเพลงด้วยแล้วทำท่าด้วย โตไม่เบาจมูกยาวๆหวานงวงสีคิ้วแต่งวงหวานงามีหูมีตาหางยาวอ่าเห็นช้างไหมคะอ่าโอเค ค่ะโอเคนักเรียนเห็นรูปช้างเมื่อกี้ไหมคะเห็นไหมคะนักเรียนเคยเห็นช้างไหมคะ หนูเคยเห็นช้างไหมคะแล้วหนูเห็นที่ไหนคะลูก
สวนสัตว์
โอ้เห็นที่สวนสัตว์ใช่ไหมคะแล้วช้างอ่ะมีรูปร่างลักษณะยังไงเอ่ย
มีงวง
มีงวงอ่ามีมีหางมีงา มีหูไหมคะ
มี
มีหูเล็กหรือหูหูขนาดใหญ่ใบหูมีหูใบมีหูใบใหญ่เลยนะคะตัวมีขานะคะตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ โอ้ช้างตัวใหญ่มากเลยนะคะอ่ะโอเคต่อไปนักเรียนดูรูปภาพของครูสิอ่า นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่า รูปภาพของคุณครูนะคะ ในรูปภาพเนี้ย มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างลูกใครตอบได้ อ่ามีกระรอกมีสัตว์มีสัตว์คือกระรอกมีเจ้าแมวเหมียวใช่ไหมคะอ่ามีเจ้าแมวเหมียวอ่านอกจากสัตว์สองตัวนี้แล้วนักเรียนรู้จัก สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์อะไรอีก
มนุษย์
สัตว์ลูกรู้จักตัวนี้ไหม
สิงโตสิงโต
อ่านี่เจ้าอะไร
สิงโต
เจ้าสิงโตนะคะเจอที่ไหนเนี่ยสิงโตนะคะถ้าสวนสัตว์ก็มีใช่ไหมคะถ้าเจอในป่าจะจับเลยใช่ไหมคะ
มีสองสัตว์ไม่มี
ต่อไป เจ้าตัวนี้ล่ะคะ
ควาย
คำว่าควายเราเราใช้พูดได้ไหมคะเพราะเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะเราจะเรียกว่าอะไรดีคะให้
โอ้
กระบือได้ไหมคะ อ่านะคะอันนี้เป็นวัวถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นวัวจะมีสี ขาวถ้าเป็นสีดำก็คือเจ้ากระบือนั่นเองหรือว่าควายแต่คำว่าควายเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะเด็กๆไม่ควรพูดนะคะต่อไป นี่ อ่าตัวอะไรคะวัวนะคะวัวโอ้นี่ไงวัวนะคะวัวเป็นอะไรเป็นอาหารคะแล้วเราเจอวัวอยู่ที่ไหนคะ อ่าที่ที่ฟาร์มวัวที่ทุ่งนาใช่ไหมคะโอเคนะคะ อ่ามีตาวัวจริงด้วยอ่ะและตัวนี้ อ่าคือเจ้ากระต่ายใช่ไหมคะกระต่ายกระต่ายมีขนสีอะไรลูก
ขาว
มีขนสีขาว
ขาว
กระต่ายเราที่บ้านเราเอาเลี้ยงไว้ทำไม เอาไว้เป็นเพื่อน เอาไว้เป็นเพื่อนเราเอาไว้เป็นเพื่อนเล่นนะคะใครชอบกระต่ายบ้างคะกระต่ายกินอะไรเป็นอาหารเลยแครอทนะคะอ่ะโอเคเก่งมากค่ะ อ่ะต่อไปนะคะกิจ กรรมต่อไปวันนี้นะคะครูจะพานักเรียนทุกคนนะคะลงไปสำรวจสิ่งมีชีวิตรอบๆโรงเรียนนะคะตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียนซึ่งเราจะทำงานเป็นกลุ่มครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มตามที่เรานั่งนี้เลยนะคะกลุ่มละห้าคนนะคะใครอยากไปข้างล่างแล้วบ้างยกมือค่ะอ่าถ้าพร้อมแล้วนั่งตัวตรงเดี๋ยวเราจะเดินออกไปทีละกลุ่มการเดินออกไปทีละกลุ่มคือเราจะไปสังเกตสิ่งมีชีวิตที่แหล่งเรียนรู้เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่ามีจุดไหนบ้างแต่ละกลุ่มนะคะรอบๆโรงเรียนเนาะแล้วนักเรียนไปรวบรวมไปสำรวจก่อนไปสำรวจบริเวณแหล่งเรียนรู้และก็รวบรวมในบริเวณนั้นว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นมาบนห้องแล้วก็มาบอกว่าสิ่งที่หนูไปสำรวจหนูเจอสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างอย่างน้อยให้ได้เยอะที่สุดโอเคไหมคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้กลุ่มที่หนึ่งยืนขึ้นค่ะกลุ่มที่หนึ่งยืนขึ้นค่ะเดี๋ยวไปข้างนอกนะคะอันที่หนึ่งอันที่หนึ่งค่ะอันที่สองค่ะเชิญค่ะต่อไปกลุ่มที่สอง ค่ะต่อไปกลุ่มที่สามเชิญค่ะ เอาเลย อ่าโอเคจากที่นักเรียนไปสำรวจ ตามแหล่งเรียนรู้รอบๆโรงเรียนที่ได้รับมอบหมายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนะแต่ละกลุ่มนะคะหนูต้องช่วยกันตอบว่ากลุ่มหนูเจออะไรบ้าง ใช่ไหมคะเจออะไรบ้างสิ่งมีชีวิตเนี่ยนักเรียนเจออะไรบ้างพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะช่วยเขียนบนกระดานกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สาม ค่ะสำหรับต่อไปนะคะจะเป็นการเล่นเกมอ่าใครอยากเล่นเกมบ้างคะเกมนี้มีชื่อว่า Dobble เวอร์ชันวิทยาศาสตร์นะคะหลายๆคนอาจจะเคยเคยเล่นแต่เปิดแข่งกันใช่ไหมคะเป็นเกมที่สนุกสนานแต่วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเชิงวิทยาศาสตร์นักเรียนเอามือลงค่ะซึ่งก่อนอื่นครูจะบอกกติกาก่อนนะคะว่าเราเล่นกันอย่างไรนะคะนี่เกมนี้มีชื่อว่าเกม เออ
ดับเบิลดับเบิลวิทยาศาสตร์
อ่า Dobble เวอร์ชัน
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ตอนนี้เราเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะจากที่เราไปสำรวจเมื่อกี้ใช่ไหมคะดังนั้นเกมนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตโอ้ข้างหลังจะเป็นอะไรเนาะแล้วให้นักเรียนสังเกตดูว่า รูปภาพสิ่งมีชีวิตข้างหลังเนี่ย ใช้ทักษะการสังเกตนะ ว่ามีภาพไหนที่เหมือนกันถ้าใครสังเกตแล้วทราบคำตอบก่อนให้กด เก่งแล้วก็ตอบนะคะคนที่ตอบถูกจะได้ ได้การ์ด ไปแล้วจะดูว่ากลุ่มไหนแถวไหนได้การ์ดเก็บการ์ดได้เยอะที่สุดแถวนั้นจะเป็นฝ่ายที่ชนะโอเคไหมคะโอเคไหมคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งนั่งตัวตรง โอ้แสดงว่าอยากเล่นกันทุกคนเลยนะคะเดี๋ยว อ่ะหยิบคนละหนึ่งแผ่นค่ะ อย่าเพิ่งเปิดนะคะอย่าเพิ่งเปิดนะคะเปิดค่ะ เต่าใช่ไหมอ่าโอเค ค่ะ ต้นมะพร้าวถูกต้อง อย่าเพิ่งเปิดนะเปิดเนาะ ดอกไม้ถูกต้องค่ะ อ่าหยิบคนละหนึ่งแผ่นค่ะ อ่ะเปิดค่ะ อะไรคะ อาลินจี อ่าต่อไปเลย หมูถูกต้องค่ะพร้อมแล้วมาค่ะ ดอกไม้หนึ่งคะแนน สองคะแนน สามคะแนน สี่ ห้าอ่ากลุ่มสองจากกิจกรรมเนี้ยเกมเนี้ยเป็นการฝึกทักษะการสังเกตและก็ความเร็วใช่ไหมเพราะว่าเราต้องสังเกตแล้วก็ต้องมากดใช่ไหมคะดังนั้นทักษะการสังเกตเป็นทักษะที่สำคัญของนักวิทยาศาสตร์เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะค่ะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้านะคะหัวหน้าบอกฉันค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู